หลังพระอุโบสถทางทิศตะวันตกพ้นเขตกำแพงแก้วจะพบพระเจดีย์ฐานช้างล้อมซึ่งเป็นเจดีย์องค์ประธานของวัดมเหยงคณ์ ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาวด้านละ 32 เมตรมีกำแพงแก้วล้อมรอบมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ทิศที่ฐานทักษิณมีรูปช้างปูนปั้นยืนประดับอยู่ตามซุ้มรอบฐานรวม 80 เชือกองค์เจดีย์ประธานยอดเจดีย์หักตั้งแต่ใต้บัลลังก์ลงมาฐานชั้นล่างของพระเจดีย์มีซุ้มพระพุทธรูปจตุรทิศยื่นออกมาเห็นชัดเจน เจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประทักษิณประดับด้วยประติมากรรมรูปช้างอยู่ภายในซุ้มจระนำด้านละ 20 ตัวรวม 80 ตัวซึ่งเป็นลักษณะที่ได้รับอิทธิพลมาจากเจดีย์ในประเทศศรีลังกาและเกี่ยวข้องกับคติเรื่องช้างหนุนศูนย์กลางโลก ฐานชั้นบนรองรับองค์เจดีย์ประธานประดับด้วยพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานภายในซุ้มโดยรอบองค์เจดีย์จำนวน 20 ซุ้ม ข้อมูล สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา